ลักษณะของปลาเพิ่นสิลงเนาะแม่ป้าหมี
แม่นจ้ะ มึงนี่มึงนี่มึงนี่จุ่มนั่นจุ่มนั่น
คืออยู่บ่
ละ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 อยู่
เป็นจังได
อู้เขาท่าเขาท่าเขาท่าปลานาปลาธรรมชาติจ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับอีสานบ้านฉันจ้าพอกันในวันที่ 16 กันยายน 2568 จ้า วันนี้พาพี่น้องเปลี่ยนบรรยากาศจ้า
ครับผมหลังจากฝนตกหนักเนาะเมื่อวานครับพี่น้องพาพี่น้องมาเบิ่งดีเบิ่งตอนเฮาทั้งหน้าครับ
แม่นจ้ะ ไปจ้าพี่น้อง ไปลุ้นน้ำกันจ้าสิหมานซำใดจ้า
ไปครับ ครับฝนตกแห้งอยู่ครับเมื่อวาน
แห้งอีหลี
แต่ว่าทางหน้าจักสิแห้งหรือบ่เนาะ อ้าว
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยมีปลาเล่นเล่นนาตอนนี้ครับพี่น้อง
ให้พี่น้องมาเบิ่งนี่ปลาเข็งอย่างดี
ครับ
ดูนะ
ลักษณะของปลาเพิ่นสิลงเนาะแม่ป้าหมี
แม่นจ้ะมึงนี่มึงนี่มึงนี่จุ่มนั่นจุ่มนั่นเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่
เห็นบ่
แม่น
น่าจะเป็นปลาเข็งแล้วเนาะ
จ้ะ
ครับผมบรรยากาศครับพี่น้องยามเสาๆครับ บรรยากาศนาลีของเฮาเนาะแม่ป้าหมีแต่ครับเบิ่งนาลีครับสิเป็นจังไดนี่
พกสองสอบพุ่นเด้อ
<laughs> อันดับแรกก็ซองเบิ่งแหล้วครับบ่ย่านคนเลยบ่แม่ป้าหมีนี่ครับพี่น้อง
เป็นแผ่นเลยพี่อ้ายเบิ่งแน่พุ่นเป็นแผ่นเลย
กำลังสิลงครับพี่น้อง
พี่น้องเห็นบ่ซูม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 
บังปลาเขาแล้วล่ะ
เห็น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 หางวีเวตวีเวตแซวอยู่นั่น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 
นี่ครับพี่น้องปลาเพิ่นสิลงเนาะเพิ่นสิมาเล่นอยู่ซะก่อนครับเบิ่งทางในเฮือนลีเฮาเป็นจังไดนะครับลักษณะหมองเพิ่นที่เข้าไปอู้กบตัวหนึงแม่บ่มีพุ่นน่ะ
เป็นหนาเพราะว่าอยู่บ่
เฮ็ดนาเพราะว่าอยู่โดดลงไปเลย
เนาะลงไปแล้วเฮาก็ละสิได้ละ
นี่ครับพี่น้องเฮือนลีของเฮาครับคันน้ำทังไปเลยเพิ่นก็สิฮอดครับคันน้ำเพิ่นบ่ทังเพิ่นก็สิโดดลงไปเองเพิ่นครับเพิ่นต้องไปน้ำหนักอยู่แล้วครับพี่น้องลักษณะนาลีของเฮาครับพี่น้องลักษณะทำเลเนาะ
จ้ะปีนี้เฮ็ดต่ำเนาะ
ครับผมก็สิลัดเพิ่นไว้แล้วครับมองน้ำเพิ่นไหลครับ
ห่วยเต้นอยู่ในแยงคือเต้นอยู่ในกันมา
<laughs> เอาไปรุ่นถ่ายลีครับบานนี่เป็นจังได
คืออยู่คืออยู่
คืออยู่บ่
ละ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 อยู่
เป็นจังได
อู้เขาท่าเขาท่าเขาท่า
มื้อนี้เขาท่าบ่มื้อนี้
พุ่นน่ะพุ่นน่ะ
แม่ก็มีไหลมากครับ ลักษณะทั้งถ่ายลีเฮาครับพี่น้อง
เขาท่าอยู่ไอ้เขาท่า
ก็สิปิดไว้
กุ้งก็มี
มีกุ้งพร้อมบ่มื้อนี้
จ้ะเห็นบ่เดี๋ยวตุ๊กตักตุ๊กตักบ่
อ๋อปลาซิวปลาเข็งนะครับปลากระเดิดเนาะ
แม่นจ้ะปลาจอมใส่ปลาจอม โอ้โห นี่จ้ะพี่น้อง
โอ้บ่เห็นบ่เห็นแม่ป้ามี พูดครับ
นั่น
น่าน
นั่น นั่น
ก็สิเป็นปลาซิวปลาเข็งแล้วครับปลากระเดิดส่วนมากครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ โอ้โถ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 
มีปลาคออยู่ครับ
โถโถ โอ้ยพี่น้อง
ปลาเฮาเป็นปลาซิวเนาะ
จ้ะ ปลาดุกก็มีอ้ายมื้อนี้
แม่นบ่
โอ้สวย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  อ่ะลุ้นกันบ้างสิจักโล อู้
โอ้ นักเติบอยู่ดอกนี่
อู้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 
ว่าแยงเฮาใหญ่ครับ
แม่นจ้ะ
แนมเมืองในนี่ก็คือหน่อยครับพี่น้อง
4-5 โลบ่อยู่เข่งเข่ง
ถือว่าหลายเติบเนาะแม่ป้าหมี
แม่นจ้ะ
ยกหนักอยู่ครับ
ครบ2 สอบไปเลย
<laughs>
ถ้าแม่นม่วนในหนาลงอีกเนาะ
ครับผมเพิ่นสิลงกลางเว้นครับซุมนั้นซุมนี้เพิ่นลงกลางคืน
คันแดดๆมาอีกบ่มื้อแลง
บายบายค่ำๆพุ่นแหล้ว มาเบิ่งใหม่
4 โมงแลงเนาะ
คันแดดแห้งลงดีเลยครับ
เมื่อวานนี้ฝนหาแก้วหาแหวนจ้ะพี่น้อง
ฝนแห้งเนาะ
จ้ะ ทางบ้านแห้งๆ ทางหน้าก็แห้งอยู่ของบ่สู้ทางบ้านดอกเดียวเดียว ลุงเพิ่นเอาเมื่อของเพิ่นก็ถือคือกันเนาะ
แม่นครับ แต่ว่าเพิ่นก็สิมัดน้ำท่อครับแต่ว่าเฮาเฮ็ดเป็นเฮือนลีเนาะ
จ้ะ เอาแบบ น้ำใหญ่เลย <laughs> โฮมกันที่เดียว
<laughs> เฮาเอาหม่องเดียวครับพี่น้อง ก็หนักเติบอยู่ดอกครับ
เข่ง
ประมาณจักโลแม่ปะหมี่ 4-5 โลได้บ่
4-5 โลได้จ้ะ
นี่แหละครับลักษณะเฮือนลีของเฮาครับพี่น้อง เฮาก็สิลัดไว้เบิดเนาะครับหม่องน้ำไหลลงมานี่ครับ ก็สิมาต่อหางเฮ็ดง่าไว้ครับ เฮ็ดง่าไว้ซำนึงนะครับเพื่อเพิ่นลบบ่ได้ สิบังไว้เบิดครับ ให้ลงหม่องเดียวคือหม่องนี้เนาะครับพี่น้อง
บ่ได้ขุดหลุมขุดหยังเนาะ
ครับผม บังไว้ครับ แกะออกแล้วครับพี่น้อง
นะมาเบิ่งทางในตอนเพิ่นดิน
ข้างในครับบาน
ไป
เป็นปลาเข็งแล้วเนาะ
จ้ะ
เป็นท่ออยู่แล้วครับพี่
ปลาเสื่อมก็มีปลาดุกก็มี มีบ่อปลาโลด
นี่ครับ ก็ถือว่ามันอยู่แล้วครับ ปลาคอเห็นตัวหนึ่งบ่
นี่ กบเอฟตัวหนึ่ง
ลอยลงมาจึงได้จึงบ่เอาหมูลงมาเนาะ
เอ้ยหมูบ่ทันลงมากำลังเรียกหลอกอยู่เอามีปลาดุกตัวหนึ่ง
ปลาเข็งก็ตัวงามแน่อยู่เนาะปีนี้เนาะ
แม่นจ้ะ ใหญ่กว่ากีบักบกอยู่
<laughs> กำลังงามแล้วครับ ก็มีว่าสิเทใส่ตาครับเพราะว่าบ่มีปลาใหญ่เนาะ
จ้ะ มีตัวหนึ่ง คุบใส่กันเด้อ
<laughs> ใส่เพิ่นสิลงของ ผู้อยู่ลุ่มพุ่นล่ะคันเพิ่นหลุดออกไป
ลงของปูพุ่นติเนาะ อู้ปลาซิว ยาเพิ่นว่าเศษปลาจอม
ปลาซิวนี่เพิ่นสิลงกลางเว้นครับคันอยากได้สดๆก็คือมาเอากลางเว้น
อ้าว
คันปล่อยไว้อีกเบิดคืนมันก็สิ อ้าว
เอ้ยไขมันยามตุ่มก็ชะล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 ะ นี่ยามแยงจ้ะพี่น้องก็ยามตุ่มจ้ะ <laughs> ปลานาปลาธรรมชาติจ้า
เอ อ
ปื้ยกระตาใหญ่
เกือบเต็มกระตาเฮาครับ
กายเคิงปลากายเคิง กายเคิงอ่ะ นี่ปลารดก็มีเนาะ
มีปลาลดเนาะ
ปลาเข็ง ปลาซิว
ปลาซิวนี่ยังสดๆอยู่เลยครับปลาเฮานี่เนาะ
จ้ะนี่ปลาซิวปลาซิวหางแดงเนาะไอ้เนาะ
แม่นครับ ปลาซิวนี่เพิ่นสิลงเทื่อละสอบสองสอบเพิ่นเด้อครับ
จ้ะเอารอลุ้นกันเด้อจ้ะพี่น้องปีนี้สิ คือคำเบาเฮาบ่ <laughs> นี่
<laughs>
โจกแหงบ่ได้ดอก
อ่ะก็ถือว่าหมานอยู่เนาะแม่ปลาหมี่
มาอยู่จ้ะปลาคอสิอยู่ข้างล่างจ้ะ
ตัวเดียวบ่ปลาคอ
เอ้ย
เข่งบ่
เข่ง ตาใหญ่เด้ดิ
<laughs> คืนมันเลยเว้ย
เอาเคลียร์ขยะออกจ้ะพี่น้องเคลียร์ใบใหม่ใบไหลออก
ตะปูก็มีเลยครับ
ถ้าเคลียร์ออกไปยามพะลงก็สิมีแต่ปลาอ่อยต่อยจ้ะ แม่ปลาหมี่เขาบ่ล้มเด้อจ้ะเฮือนดีพอปลาหมี่เฮ็ด เขาแต่เจ้าของได้ <laughs> นี่แหละจ้ะพี่น้อง อีสานบ้านเฮา พี่น้องผู้เพิ่นอยู่ ต่างถิ่นก็เบิ่งคลิปแม่ปลาหมี่คือสิคิดฮอดบ้าน กันแซวๆแล้วจ้ะยามนี้ ยามปลาลงลีลงตอนจ้ะ แม่ปลาหมี่สิพาพี่น้องมาตอนฝนตกหนักๆอยู่จ้ะสิมาแบบแข่งฝนมาเลย พาพี่น้องมาเบิ่งว่าตอนฝนตกหนักเพิ่นสิเป็นจั่งใดแหน่จ้ะ แต่ว่าตอนนี้นี่ฝนบ่ได้ตกแต่ตกแต่ตอนบ่ายของมื้อวานจ้ะ แบบหนักจ้ะฝนตอนบ่ายของมื้อวาน หนักที่สุดในรอบเลยจ้ะแต่ว่าอยู่ทางบ้านจ้ะ หน้านี่อยู่ทางบ้านห้วยข่าจ้ะพี่น้องแต่ว่าบ้านแม่ปามีพ่อปามีอยู่บ้านหนองเม็กจ้ะ เขาก็ถือว่าไคแน่อยู่จ้ะพี่น้อง ได้ออกอยู่ดี บัดถ้าได้มาเบิ่งอีกตอนแลง มื้อนี้บ่ได้เข้าป่าเนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับ
งดเข้าป่า1วันจ้า พาพี่น้องชมบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาจ้ะ
คันฝนตกคือฮอดทางหน้าโลดครับ
<laughs> เห็ดที่เราเก็บก็สิเป็นเห็ดถ่านเนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับ
เก็บมานี่3มื้อจ้ะพี่น้องมื้อนี้ก็เลย พักขา <laughs> โอ้เฮ็ดดีแท้เอาหยังนี่หยังล่ะนั่น
หมอให้น้ำเพิ่นดูดเด้น้ำนี่ลงมาเพิ่นก็สิดูดลงข้างล่างเวลาปลาขึ้นก็สิขึ้นบ่ได้ครับ ความแห้งของน้ำครับ
พอปามีนี่คน อุบลจ้ะพี่น้องคนบ้านหนองเม็กแต่กำเนิดจ้ะ สำเนียงภาษาก็สิออกทางศรีสะเกษพี่น้องเพิ่นว่าพอปามีคนศรีสะเกษบ่แม่นเด้อจ้าคนอุบลจ้ะ
น้องเมฆแท้ครับ
หนองเม็กแท้
ต้องช่วย
<laughs> เอาเคลียร์ถึงหน้าแล้วก็ไปมัดจ้ะบัดนี้ ให้พ่อปามีมัดจ้ะจังแน่นหนาถาวร แม่ปามีก็มัดได้คือกันละหากอยากให้พ่อปามีเฮ็ด <laughs> ปีนี้ได้ปลาหน่อยอยู่เนาะ
ครับผม หนาวๆครับลงดีเนาะ
จ้ะ
ว่าปลาขอปลาดุกปลาเข็งครับ
แต่ว่ามื้อนี้อากาศสิเย็นๆเย็นฝนบ่ อ้ายอะ
นี่นะ
แต่สิเอาสองเอาสาม
เดียวนี่แล้ว
นางเอาดีๆมันมีขี้ยังเหนือ พี่น้องสนใจพี่น้องท่านใดสนใจปลาก็แอดไลน์มาไว้ได้จ้ะพี่น้อง เพราะว่าแม่ปามีก็สิได้เฮ็ดไว้เนาะอ้ายเนาะ
ครับผม
คัน มีออเดอร์แม่ปามีก็เฮ็ดไว้จ้ะถ้าบ่มียาเพิ่นก็สิเอาไป เฮ็ดปลาแดกจั่งซี้จ้ะพี่น้องเฮ็ดปลาแดกเฮ็ดปลาจ่อม ก็แบ่งพี่แบ่งน้องกินแหน่จ้ะ แต่ว่าปลาคอปลาดุกนี่ พี่น้องท่านใดก็แอดไลน์มาไว้จ้ะพี่น้อง สนใจยามใดแม่ปามีก็สิ จัดการแพ็คส่งให้จ้ะ เอาดีๆ แยงนี่ซื้อใหม่ทุกปีเด้อจ้ะพี่น้อง ใส่ของเก่าบ่ได้เนาะอ้ายเนาะย้านเพิ่นผุเพิ่นพัง
แม่นครับ
มัดชั้นแรก
เฮ็ดรหัสไว้นำ ยามแม่น เฮามัดบ่เนาะ
ถ้าบ่แม่นก็คือบ่แม่น
ครับ
<laughs>
เพราะว่าบางมื้อเฮาก็
มาช้าเนาะ
มาช้าครับ
แต่ว่าก็ บ่เป็นหยังดอกทางเราอ้าย เพราะว่าแม่นเราบ่มาก็ลุงมาปู่มาจั่งซี้นะ
ญาติๆกันเบิดเด้อครับ
แม่นจ้ะ พี่น้องกันเบิดจ้ะ แม่ปามีเป็นลูกสะใภ้เด้อจ้า
คันเสียก็เสียเบิดซุอันล่ะ
<laughs> ก็สิมัดไว้จั่งซี้จ้ะพี่น้อง ปีนั้นเนาะอ้ายเนาะตอนเฮาบ่ทันได้เฮ็ดคลิปเนาะ
ครับผม
แยงสันจ้ะพี่น้อง พี่น้องคือสิอ่านออกอยู่ดอกจ้ะแยงเพจ้ะ ใส่สอบยูเรียนี่ใส่บ่ได้จ้ะ
เฮ็ดสันซ้ำนี้เนาะแม่ป้าหมี
แม่นจ้ะ
บ่มีหม่องบ่ายเลยเด้อครับตึงเบิดเลย
มีแต่ปลาดุกอ่อยต่อย รวมแล้วได้ เกือบ70โลเนาะปีนั้นเนาะ
แม่นครับ
แบบลงแบบเบิดเถียนเบิดเกลี้ยงจ้ะ
นี่แหละครับลักษณะลีเฮาครับพี่น้อง
พอปาหมี่ ออกแบบเองเฮ็ดเองทุก ระเบียบนิ้วเลยจ้ะแม่ปาหมี่
แม่ป้ามีมามัดซอยซื่อครับทาสารตอกไม้ตอกหยัง
มาซอย แต่ว่าถ้าแม่ปาหมี่บ่มาบ่เป็นลีเด้นี่อ้าย
<laughs> เฮ็ดผู้เดียวบ่ได้ครับเพราะว่าต้องมัดทางหนึ่งตอกไม้ทางหนึ่ง
แม่นจ้ะ นับตั้งแต่ไปเอาไม้จ้ะพี่น้องเอาไม้มาสาน สานแล้วก็ไปตัดไม้ป่าไม้ป่ามาเฮ็ด ก็สิแบบนี้แหละจ้ะพี่น้องอีสานบ้านนอกเรา บรรยากาศดีดีจ้ะ ดีแบบดีมากเลย เขางามกัน ทุกหน้าจ้ะ ฝากกะลาอยู่ได้อ้ายฝากกะลาอยู่ได้อ้าย ลายเฮ็ดหยังน้อ
มาหน้าก็เลาะสำรวจท่อน้ำเนาะครับ หัวบ่อขาดบ่อครับพี่น้อง เบิ่งป้านำแล้วครับ พาเพิ่นเที่ยวบ่อนะครับ ก็สิลงไปพูนนะครับตอนเฮาพูน อยู่นำแม่ป้าหมีพุ่นแล้วครับ ระยะป้ามาก็สิมาใกล้เด้ครับพูนมาแต่โน่นพุ่นเด้ครับ หน้าพี่น้องเฮาอยู่ถึงก็ไหลลงมา เรื่อยๆครับ มีเสียงป่าอยู่ครับพี่น้อง สิได้ย่ามเรื่อยๆอยู่ดอกครับกำลังเริ่มต้นฤดูกาลนะครับ ก็สิมามีทางลัดไว้ครับพี่น้องที่เป็นป่าชายป่าครับ เป็นทางครับ น้ำสิไหลห้อมอยู่ลีเฮาอยู่หมองเดียวครับพี่น้องเฮาเลยเฮ็ดอยู่หมองเดียวเลยครับ ครับงานสุดท้ายของเฮาครับ ก่อนสิลงไปนาลีนะครับแม่ป้าหมีอยู่พุ่นนะครับ เขาก็งามดีอยู่ครับพี่น้อง ยันแต่ลมแล้วครับ พายุลูกสิมา สภาพทำเลบรรยากาศรวมๆครับพี่น้อง ครับผมก็เรียบร้อยเบิดทุกอย่างเนาะครับมัดเคลียร์พื้นที่เฮือนลีเฮือนตอนเฮาสะอาดสะอาดนะครับ เบิ่งผลงานอีกเทื่อนึงครับก่อนกลับบ้านเนาะแม่ป้าหมี
จ้ะ ปลาเข็งจ้ะพี่น้อง ใหญ่กว่ากีบกบกอยู่
<laughs> แน่นไปเรื่อยเลยครับ โอ้โอ้โอ้ ปลาเข็งปลาซิวแล้วครับ ได้แล้วปลาคอโอ้นี่เด้
นี่เด้
ได้ตุ่มหนึ่งอยู่ครับปลาคอเฮา
จ้ะ ผลงาน
เพิ่นก็สิลงเป็นช่วงๆครับพี่น้อง
ถือว่าหมานนี่นี่อ้าย
ช่วงปลาเข็งกับปลาเข็งช่วงปลาคอกับปลาคอเลยครับ
เนาะ ถือว่าหมานจ้ะพี่น้องกระต่ายใหญ่เฮาเกือบเต็ม
ครับผมก็สิพอกันประจำใน ช่วงฝนตกแล้วครับพี่น้องเพราะว่าเฮาเฮ็ดไว้รอฝนเนาะ
แม่นจ้ะ จ้า ลางมื้อก็สิมายามปลาลางมื้อก็เข้าปลาเนาะอ้ายเนาะ
ครับผมก็สลับสับเปลี่ยนกันไปครับแต่ว่าช่วงหนาวๆนี่ลงทุกมื้อครับพี่น้องเฮาต้องมาทุกมื้อเนาะ
แล้วแต่มื้อจ้ะ แม่นจ้ะ แต่ว่าเฮาก็ต้องมาทุกมื้อแหละจ้ะพี่น้องเพราะว่ามาเฮาก็พอได้อยู่ได้กินเนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับเพื่อเคลียร์ว่าแยงขาดบ่มีหยังกัดแยงบ่เนาะครับมันเพ่หัวบ่ก็ต้องมาเตรียมการไว้ก่อนฝนสิมาแล้วครับ
แม่นจ้ะผลงานในวันที่16กันยายน2568จ้ะพาพี่น้องลงไฮ่ลงนาจ้ะพี่น้องลงนาเนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับ
ยามปลาลีจ้ะพี่น้องก็ถือว่าหมานอยู่จ้าเกือบเต็มกระตายใหญ่จ้ะก็มีปลาร่วมแล้วจ้ะพี่น้องคันแม่นเฮ็ดก็ว่าเฮ็ดร่วมเนาะ <laughs> มีหลายชนิดจ้า
ครับผม
จ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องอีสานบ้านฉันนี่เด้อจ้าแม่ปามีก็ขอบุญขอบคุณผู้ที่เขามารับชมขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่ส่งให้พ่อปามีกับแม่ปามีสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า ตักอยู่ตัวเข่งตักตัก
เมื่อเนาะบัดนี้เนาะ
จ้ากลับบ้านก่อนจ้า
ก็สิมื้ออื่นก็สิมายามคือเก่าแล้วครับพี่น้องเพราะว่าน้ำเพิ่นมีเนาะ
จ้า
ป้าเพิ่นเทิงๆก็อาจสิลงมาบ่ทันฮอดครับพี่น้อง
เข่งย้อนอยู่เข่งย้อนอยู่
ทยอยกันลงมาเรื่อยๆครับ
ปลายังถอนอยู่เนี่ยยังเห็นเหม็นอยู่